ไลฟ์สดจนร้องเพลงเป็นอะจนขอเพลงได้ว่าเพลงอะไรมั่ง ในในขณะที่จออยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆเพื่อนสามารถเอามะกอกใส่ไปได้สามารถเอามะขามเปียกใส่ไปได้ สามารถเอามะขามที่เป็นฝักดิบๆใส่ไปได้ แต่พี่ศรีขอบอกอย่างเดียวจอผักกาดทางเหนืออย่าบีบมะนาวลงไปอย่าบีบมะกรูดลงไปเป็นเด็ดขาดจะเสียรสชาติจะเสียกลิ่นทันทีนี่คือเคล็ดลับสำคัญ แล้วพอตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ใส่สิ่งที่เราต้องการลงไป นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใส่กระเทียมลงไปนิดนึง นี่ใส่กระเทียมเจียวลงไปก่อนเรายังจะไม่ตักนะคะ ขั้นตอนใกล้สุดท้ายแล้วใส่กระเทียมลงไปเพิ่มความหอมเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะพี่เพื่อนๆว่าต้องใส่อะไรมั่งพี่ศรีขอบอกว่าวันนี้พี่ศรีจะไม่เอาจอผักกาดรสชาติเปรี้ยว เพราะว่าคนทางเหนือขึ้นชื่อว่าจอผักกาดเขาจะเอาเปรี้ยวค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ เราจะชิมไปแต่พี่ศรีไม่เอาเปรี้ยวนะคะว่า อาจจะขาดความกลมกล่อมไหมจะขาดความเค็มไหมเมนูนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะพี่เพื่อนๆอย่าใส่น้ำตาลเพราะเราจะได้ความหวานจากผักกาดจอค่ะ สมบูรณ์แบบทุกอย่างเปรี้ยวอ่าเค็มนิดนิด หวานผักกาดแล้วพี่ศรีก็ขอเติมชูรสนิดนึง นี่พี่ๆเพื่อนๆสูตรบ้านพี่ศรีใช้ได้เลยนะคะ นี่ขอเติมผงชูรสไปนิดนึง อุ้ยช้อนเล็กเหลือเกินผงชูรสฉัน แล้วก็คนนะคะคนอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ศรีจะแต่งให้ดูว่าทำไมผักกาดจอถึงได้น่ากินตอนนี้รสชาติอะไรเราได้หมดถึงแม้จะไม่เปื่อยนะคะแต่ทุกอย่างสุกหมดนะคะทุกอย่างสุกหมดพี่ศรีก็จะขอตักนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครที่อยาก ทำผักกาดจอทานนะคะ นี่ทำแบบบ้านพี่ศรีนะคะ สูตรทุกอย่างที่ใครที่มาไม่ทันนะคะ ให้มาดูในไลฟ์สดบ้านพี่ศรีได้นะคะ แอดศรีบานหนึ่งเก้าสาม หรือว่าศรีบาน Channel นะคะ มาดูได้เลยนี่คือจอผักกาด ของคนยุคใหม่จอผักกาดอ่าที่ ใครๆเขาก็รู้ว่าทางเหนือต้องมีจอผักกาดทานหน้านี้นะคะยิ่งเป็นหน้าหนาวนะคะพี่ๆเพื่อนๆจอผักกาดยิ่งอร่อยนะคะ นี่ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆอุ้ยหมูของเราวันนี้พี่ๆเพื่อนเห็นชิ้นหมูไหมนี่ชิ้นหมูที่พี่สีทำให้ทุกคนไปทำตามเลยนะคะนี่ค่ะพี่เพื่อนๆใครที่จะเอาหมูนุ่มอีกต้มต่อได้นะคะพี่สีก็ขอปิดเตาเลยนะคะนี่การที่เราเอาหมูไปจีนะคะพี่ๆเห็นหมูไหมเห็นหมูไหมขอบสีน้ำตาลแบบนั้นนุ่มอร่อยพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะโอ้ยนี่นี่นี่สิ่งที่ต้องใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวพี่สีต้องยกนี้ก่อนยกไปก่อนขอยืมครกขอยืมครกนี่ค่ะพี่อุ๊ยโอ้ยครกจะได้เรื่องไหมพี่พี่เพื่อนนี่ค่ะพี่พี่เพื่อนเพื่อนสิ่งที่ต้องใส่ลงไปตอนนี้นะคะคือกระเทียมเจียวนี่กระเทียมเจียวพริกทอดแค่นี้เองค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วพี่ๆเพื่อนๆก็จะได้จอผักกาดแบบสมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆเอาไปทานกันไปทำทานกันนะคะแม่น้องนิวมาจอผักกาดแบบร่วมสมัยแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำโอ้ยน้องไม่คว่ำค่ะนี่ค่ะแล้วใครที่อยากจอผักกาดเป็นมาชมไลฟ์สดบ้านพี่ศรีนะทุกขั้นตอนไม่กักนะคะมาแล้วคุณก็จะทำทานได้นะคะนี่ค่ะจอผักกาดทางเหนือจอผักกาดร่วม